ที่ทำเลทองทำอะไรก็กำไรซื้อเลยไหมครับนายเขาขายไหมขายครับขายใช่ไหมขายเท่าไหร่กินก่อนเดี๋ยวพขาว่ากันอะไรดีพูดกินมะอร่อย เอาไข่พะโลค้ครับป้าได้อ่ะเปิดเทอมแล้วเหรอเปิดแล้วครับไปไปนั่งก่อนอ่ะเอาไข่พะโล้ด้วยได้เมนสัมสฟรีถ้าไม่พอก็ไปตักเพิ่มน้ำซุปก็มีนะ นี่วันนี้มีน้ำใบเตยต้มสดนะไอ้ขาวรอแป๊บสรุปเท่าไหร่สาสิบห้าบาทตึกเนี่ยนะข้าวอ้าวไม่ขายตึกตึก ไม่ขายอา้าวเหรอแล้วขายถูกอย่างนี้ได้อะไรนุ่นนักศึกษาจะได้มีเงินไปจ่ายค่าเทอมพนักงานออฟฟิศก็พอจะมีเงินเก็บบ้างตอนสิ้นเดือนผู้มมอเตอร์ไซค์จะได้มีค่าน้ำมันไปวิ่งรถลุงนั่นกินตั้งแต่เปิดร้านใหม่ๆจนเดี๋ยวนี้ไม่ต้องเช่ารถเขาขับแล้วนุ่น มีเหลือเท่าไหร่ก็ให้ลูกหมดและไอ้ขาวจะได้มีข้าวกินทุกวันสาสิบห้าบาทสรุปซื้อไหมครับนายซื้อ ซื้อเขากล่องมาฝากขอบคุณครับ สิบห้าปีบางจาก